เออ ได้ อุ้ยไม่ตอบเขาเลยเขาให้มารีวิวคลินิก อันนั้นอะ
ให้เขาฉีดให้เลย
ร้อยใหม่อะ อุ้ยเขามีฟิลเลอร์ด้วยนะ
ตัวไม่ตัวร้อยไหมถ้าเขาดึงไม่ดีอะ
ดีเพราะว่าคนนี้หมอคนนี้นั่นเคยนั้น
อ๋อ ตัวถ้าถามเขาว่าเขาฉีดโอรีวิวฟิลเลอร์ได้ไหม
ด้วยอยู่ เขาเลือกคน
เอาแล้วโอไม่ดีขนาดนั้นเหรอตัว
โอ๊ยทุกคนตอนนี้จะบอกว่าแอร์ร้อนมาก กำลังขับรถเอารถไปทำแอร์นะทีแรกอุ้ยปิดดิ ทั้งฝุ่นทั้งอะไร
รถต้องตีได้
รถเพิ่งปีกว่าเองแต่คันนี้แบบ แอร์แบบ ไม่เย็นกระทันหันเลยอะมันเป็นเพราะอะไรแต่รถไปจอดอยู่ที่ ในตลาดบ่อยมากเลย
โดนบ่อยมากเลย
เออ
ทั้งเฉียวทั้งโดนด่า
เออ โอ้ยตอนนี้จะบอกอยากจะให้ทุกคนแบบว่ามีความรู้สึกเหมือน
อยากติด
แนนแบบว่า มันจะอ้วก แล้วขยะก็ไม่เอาทิ้งสักทีนะ
มันหาไม่เจอจะทิ้ง
ทั้งจะอ้วกทั้งร้อน ดูอากาศข้างนอกก็ดีดีนะแต่แบบ ถ้าเปิดแล้วมันก็ร้อนเนี่ยตอนนี้มันเป็นช่วงบ่ายสองเข้าบ่ายสอง46 นาทีเนี่ย
ตัวก็ไม่น่าขยะตัวเองขยะมาเลยแอร์ไม่เย็น
โอ้มันร้อนมันเหม็น
มันหน้า อยู่ข้างนอกไม่เหม็นหรอก
ข้างในก็เหม็น เออก็แบบมีน้อยก็แบบเอามาทิ้งน้อยไง
อันนี้ก็ขยะบ้านเขาทั้งนั้น
คือแบบ มันมีแต่ลมแต่มันไม่มีเย็นความเย็นนะทุกคนมัน แล้วก็แบบมันพาให้เราแบบ เวียนหงเวียนหัวปวดหัวจะอ้วก จะอะไรไปแบบ มันไม่สดชื่นอะ แต่ก็ยังแบบ อัดคลิปได้ เห็นไหมล่ะ รัก FC ขนาดไหนถึงมี FC อยู่น้อยนิด ก็ยังรักยังคิดถึงเนี่ยเห็นไหม ปวดแขนก็ปวดเนี่ย มาทำแอร์ทุกคน
ที่เห็นกระจกเขาไปก็ไม่เอามาคืน
มาทำแอร์ โอ้ไม่เอามาคืน โอ้ย ว่าอะไรจะถึงวะน่ะ
โอ้ย
คือสภาพแบบดีนะแนนเป็นคนที่แบบเหงื่อไม่ออกหน้า ง่ายอ่ะ เป็นคนที่แบบบางคนนะแบบเหงื่อเฟิ้มเลยนะหน้าเนอแต่งหน้ามาไม่ทนไม่อะไรอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวจะไปแวะกิน ข้าวก่อน แวะกินข้าวแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วก็ค่อยไป นะคะ โหร้อน มันแบบมันมากระทบผิวแล้วตัวมันเหนียวๆอ่ะนึกออกไหมเหมือนอยู่ข้างชายทะเล แล้วมันร้อนอย่างเดียวมันไม่นั้นอ่ะมันอ้าวมันยังไงไม่รู้เปิดระบายอากาศนะกระจกอ่ะเปิดอยู่ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ เนี่ย เพราะข้างนอกมันก็ไม่ได้เย็น ข้างนอกก็ร้อน โอ้เข้าใจคนที่เขาแบบ ขับรถเก่าๆเนาะแล้วคราวนี้แบบแอร์ไม่มีอะไรเงี้ย ที่เปิดกระจกขับอะไรเงี้ย มันคงแบบว่าไม่มีสมาธิในการขับมากๆเลยอะ แต่เราจะไม่บ่นหรอกเพราะว่า
ขนาดไม่บ่น
เราจะไม่บ่นหรอกเพราะว่า เขาบอกว่าคนรวยความอดทนต่ำคนจนต้องมีความอดทนสูง ว่างั้น แต่เราอ่ะจะจนจะรวยเราต้องมีความอดทนสูงเอาไว้ เดี๋ยวสายเข้า เนี่ยเหรอ
แม่ไปยืนข้างรถเขาไปขอถ่ายรูป
อัน นี้ชาร์จแบตเหรอ
นี่ไงไฟฟ้าเนี่ยเห็นที่เปิดไหมเนี่ย
ไฟฟ้าแล้วเขามาเติมทำไมอ่ะ
นี่ไงเห็นที่
เติมน้ำมันทำไม
เขาก็ใช้สองระบบไหม เห็นไหมเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมเขาไม่เติมไฟฟ้าล่ะ
เอาแล้วเขาก็เติมน้ำมันสำรองไว้ไง
เขาไม่กล้าเติม สวยจังเลยอ่ะ ทุกคนดูบีเอ็ม
ตัว3 ขีดนะแม่ป้ายแดงก็ผู้หญิงขับด้วย
อุ้ยแต่ทำไมอันนี้มัน
อยากเสียตัวเลย
ข้างหลังมันมืดๆอ่ะ
ผู้หญิงขับด้วยแม่
ดำๆอ่ะ เนาะ
อยากเสียตัวเลย
คุณพ่อนะ
โอ้โหหักแล้วมั้งตัว
โอ้ย หูดังก็
อุ้ย
ทำไมไฟท้ายมันดำๆเหรอ
ไม่เขาถอยหลังเข้าอ่ะ ข้างหน้าถอย
เขาจะถอยหีเข้า ผัวไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยฮะ ทุกคนแอร์เย็นแล้วนะเมื่อกี้ไป ร้าน ไปหาช่างมา ช่างบอกว่าน้ำยาแอร์ขาดเหรอ
อืม
เล่นเอาซะร้อน very hot เลย
ร้อนหอยคุณแม่
หายปวดหัวแล้ว ร้อนหอยเอาไม่อยู่
หรือว่าผู้ชายขับหรือเปล่า หล่อไหมเนี่ย
โอ้คุณแม่อยากเสียตัวมาทันทีเลยไม่ว่าแล้วอ๋อ ว่าแล้วมันไม่ใช่ผู้หญิงขับหรอกอุ๊ย เงินออก รู้งี้อยู่บ้านก็ดีแล้ว
ขอบคุณครับ
เติมเท่า
ไอ้แว่นนี้มันชอบคุณแม่ มันชอบให้คุณแม่ให้ห้ามเล่นโทรศัพท์
เนอะ
แล้วเวลาเข้ามาทีมันบอกอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
มันกลัว โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีเด้อมาถ่ายให้ดูว่า โอ้โหยมันฮ้อนแล้วก็มาเจอกันอุ้ยป้ายทะเบียน
อะไร
999ป้ายแดง เอาไว้คลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อนเอามาแบบเจอกันแบบทักทายกันแบบพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะบ๊าย
เอาแล้วตัวแล้วเรา